สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสอนสูตรผสม ปลาร้าสับนะครับ ที่ผมใช้อยู่ตลอดเลยนะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ปลาร้าสับที่ผมสับเสร็จแล้วนะ ค่อนข้างจะละเอียดหน่อยบอกตรงเลยผมใช้ปั่นเอานะครับ เหมือนร้านค้าเลยครับว่า สับเนี่ยมันจะมีก้างหน่อยแต่อย่างนี้จะละเอียดกว่านะครับ สังเกตไหมร้านค้าจะปั่นทั้งหมดเลยนะฮะ สูตรผมก็คือ พูนๆเลยนะ อ่า น้ำมะขามเปียกครับหนึ่งช้อนโต๊ะแบบพูนๆเลย สำหรับปลาร้าประมาณครึ่งโลนะนะครับครึ่งโลไม่ถึงโลนะครับผมสูตรนี้ ต่อไปผงนัวครับ ตามใจชอบเลยนะครับ อ่า ต่อไปพริกตามใจชอบเหมือนกันนะครับผมพริกป่นนะ ตามใจชอบเหมือนกันนะครับ มากเผ็ดน้อยแล้วแต่เลยนะครับ ต่อไปเราก็คนเลยครับผม ค่อยๆนัวนัวนะครับผม นี่ ครับ ช่วงระหว่างคนเนี่ยเราก็จะใส่ ใบมะกรูดโรยไปบ้างนะครับ ส่วนหนึ่งนะบางคนก็ไม่โรยแต่ผมจะโรยไปบ้างนะ แล้วก็เอาไว้แต่งหน้าอีกหน่อยนะครับ เนี่ยครับ แต่ผมว่าพริกน่าจะน้อยไปนะเดี๋ยวผมเพิ่มพริกหน่อยนะ พริกป่นครับ เพิ่มความแซ่บนะครับ ครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ แซ่บแน่นอน ครับ โรยใบมะกรูดอีกครับผม มันจะหอมนะครับใบมะกรูดเนี่ยจะหอมนะฮะ นี่ครับ นะครับ เสร็จแล้วครับหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ ปิดท้ายด้วย ใบมะกรูดโรยหน้าหน่อยครับ อืมเป็นไงครับผม เสร็จแล้วครับปลาร้าสับพิจิตรนี่เลย สับใหม่ๆ